ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องป้องไปทุกพื้นที่นะครับที่รับชมอยู่นะครับ ยุคนี้เป็นยุคของรถหัวฉีดเด้อหัวฉีดสลายนะครับรถคาบูจะบ่มีแล้วนะครับ เป็นรถของหัวฉีดนะครับ ซึ่งผม เป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหาในการล้างหัวฉีดเมื่ออยู่ที่ร้านคนเดียวนะครับบ่มีหมู่ซอยนะครับบ่มีเงินจ้างลูกน้องนะครับร้านน้อยๆนะครับ บ่มีเงินสิไปจ้างลูกน้องมาเฮ็ดงานซอยนะครับ ก็เลยได้นะครับไอเดีย คิดตัวช่วยนะครับในการล้างหัวฉีดนะครับ ซึ่งมันจะช่วยยังไงนะครับ ไปเบิ่งคลิปกันเลยครับผมครับก็หลังจากที่เบิ่งคลิปไปแล้วนะครับหลังจากที่ทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านได้ชมคลิปไปแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่า เพื่อนๆจะคิดยังไงนะครับ มันยากหรือมันง่ายมันมีผลดีไหมนะครับ กับเครื่องมือที่ diy ขึ้นมาชุดนี้นะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆว่า diy ไว้ใช้ดีครับ ผมก็ไม่ได้หวงแหนนะครับก็เอาไปทำได้เลยนะครับก็เป็นอุปกรณ์ ที่มันมีอยู่ในร้านซ่อมของเราเองนะครับ ก็วงจรไฟผมก็ทำมาให้นะครับก็ตามนี้นะครับวงจรไฟนะครับ ว่าง่ายๆก็คือวงจร ไฟเลี้ยวเราธรรมดานี่แหละนะครับ วงจรไฟเลี้ยวธรรมดาเรานี่แหละ คือไฟบวกเข้าแล้วก็ไปเข้าขั้วบวกหลอดไฟทั้งสองหลอดแล้วก็ ปลายสายก็วิ่งไปที่หัวฉีดนะครับ แล้วก็ออกหัวฉีดก็มา ขั้วลบต่อกับขั้วลบ แล้วก็ลงมาขั้วลบที่แบตเตอรี่นะครับ ส่วนรีเลย์ที่ใช้ก็เป็นรีเลย์ปรับระดับนะครับ เป็นรีเลย์ปรับระดับธรรมดาเรานี่แหละนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ชอบกะพริบเร็วกะพริบช้ากะพริบ แช่นาน ก็จูนเอานะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ เพราะว่าบางที เราทำงานอยู่คนเดียวมันไม่มีคนจับช่วย ถ้าเราไปต่อตรงๆ หัวฉีดพัง หัวฉีดไหม้ ก็เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ แทนที่จะได้กำไรกลับกลายเป็นต้องซื้อหัวฉีดหัวหนึ่งให้ลูกค้าก็เป็นเงินหลายร้อยนะครับ บางรุ่นอาจจะตกเป็นพันด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าท่านใดก็ท่านใด อยากได้ไว้ได้ไว้ใช้ก็ ทำตามนี้เลยแล้วกันนะครับ แต่ในส่วนตัวผมทำมาหลายปีแล้วนะครับทำใช้หลายปีแล้ว ตั้งแต่ตอนบ่ทันได้เฮ็ดไว้เห็นบ่ครับ รถหัวฉีดมาหลายหลายมาซ่อมนะครับบัดเฮ็ดไว้แล้วนะครับ บ่มี นะครับมีแต่รถเข้าบูครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ตอน ตอนไม่ได้ทำเครื่องมือไว้ก็มีรถมาซ่อม พอทำเครื่องมือไว้สงสัยมันจะกลัวนะครับ ไม่เข้าละรถหัวฉีดอ่ะ มีแต่รถคาบูนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ทำคลิปมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีทุกท่านครับ